ยี่สิบ กุมภาพันธ์ วันนี้คุณจะเผชิญกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณ แต่ไม่ต้องกลัว เพราะไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่ปกครองสรรพสิ่งเพื่อผลดีแก่คุณ คุณอาจไม่รู้ คุณอาจไม่รู้ตัวขณะที่คุณกำลังทำมัน แต่คุณวัดศักยภาพของตัวเองอยู่เสมอ เด็กวัยหัดเดินที่เพิ่งเริ่มเดิน ยืนด้วยขาที่โยกเยกและจับเข่าของแม่ ในขณะที่เขาวัดศักยภาพของเขา ขณะที่ผ่านข้ามห้องไปหาพ่อ โดยไม่ล้มลงที่หน้าของพ่อ วัยรุ่นเดินไปที่ทำงานที่แรกด้วยมือที่เย็นเฉียบ และหัวใจที่เต้นเร็ว นี่เป็นช่วงเวลาที่เขาวัดศักยภาพของเขา ที่จะผ่านวันนี้ไปได้โดยไม่ถูกไล่ออก เจ้าสาวมีอาการท้องไส้ปั่นป่วนสองชั่วโมงก่อนแต่งงาน นี่เป็นเวลาที่เธอวัดศักยภาพ โดยการพยายามที่จะใช้ชีวิตในช่วงที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่เธอเคยมีมาให้ประสบความสำเร็จ ผู้สูงอายุนั่งอย่างกระวนกระวายใจในห้องทำงานของแพทย์ นี่เป็นเวลาที่เขากำลังประเมินศักยภาพของตนเอง เพื่อรับมือกับความลำบากทางร่างกายในวัยชรา พ่อม่ายยืนอยู่ที่ขอบหลุมฝังศพของภรรยาด้วยน้ำตาคลอเบ้า นี่เป็นเวลาที่เขากำลังประเมินศักยภาพของเขาที่จะอยู่โดยไม่มีเธอ เราทุกคนกำลังเผชิญกับการวัดศักยภาพของเราอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา ตอนนี้วิธีทั่วไปในการวัดศักยภาพของคุณ คือการเปรียบเทียบขนาดของปัญหากับความสามารถตามธรรมดาและผลงานของคุณจนถึงตอนนี้ มันดูเหมือนไม่มีเหตุผลเลย ที่จะวัดศักยภาพของคุณด้วยวิธีนี้สำหรับผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ คุณรู้ว่าการทำสิ่งเหล่านี้นั้นไม่เพียงพอ แต่โดยพระคุณพระเจ้า พระองค์จะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ตามลำพัง พระองค์ไม่ได้ทรงทิ้งคุณไว้กับกล่องเครื่องมือแห่งความแข็งแกร่ง ความชอบธรรม และสติปัญญาของเราเอง พระองค์เริ่มเข้ามาหาคุณด้วยการเปิดเผยของพระองค์ ฤทธิอำนาจ สติปัญญา และพระคุณพระองค์ก่อน เปาโลจับความเป็นจริงนี้ด้วยถ้อยคำที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้ากาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบ เห็นได้ชัดว่าเปาโลไม่ได้บอกว่าเขาตายแล้ว เพราะถ้าเขาตายแล้ว เขาจะไม่สามารถเขียนถ้อยคำเหล่านี้ได้ แต่เปาโลกำลังเตือนคุณและผมให้นึกถึงความเป็นจริงฝ่ายวิญญาณที่สำคัญมาก คือถ้าคุณเป็นลูกของพระเจ้า พลังชีวิตที่เสริมกำลังให้กับความคิด ความปรารถนา คำพูด และการกระทำของคุณก็ไม่ใช่คุณอีกต่อไป แต่เป็นพระคริสต์ พระเจ้าไม่เพียงแค่ให้อภัยคุณ พระองค์ยังสถิตอยู่กับคุณอีกด้วย ดังนั้นคุณจึงมีกำลังที่จะปรารถนาและทำในสิ่งที่พระองค์สั่งให้คุณทำ และไม่เพียงแต่สถิตอยู่ภายในคุณเท่านั้น พระองค์ยังทรงควบคุมสถานการณ์ สถานที่ และความสัมพันธ์ทั้งหมดที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณด้วย พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงพระผู้ช่วยให้รอดของคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นกษัตริย์ที่ปกครองคุณด้วย พระองค์ทรงกระทำผ่านทางคุณในสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง และทำภายนอกคุณในสิ่งที่คุณไม่มีฤทธิ์อำนาจหรือสิทธิ์ที่จะทำ และพระองค์ทำทั้งหมดนี้โดยคำนึงถึงการไถ่บาปของคุณ เมื่อเป็นความจริง เหตุใดคุณจึงหลีกทางให้กับความกลัว